Xiaomi สิบสองT หลุดสเปคเต็มๆ มาพร้อมกับชิปเซ็ต Dimensity แปดหนึ่งศูนย์ศูนย์ กล้อง หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซล จอ OLED Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบHz รุ่นเปิดตัวเร็วๆนี้นะครับ Samsung Galaxy เอ ศูนย์ สี่ เอส ล่าสุดโผล่ข้อมูลบนเว็บไซต์ Samsung ยู เค แล้วส่งสัญญาณว่าเตรียมเปิดตัวในเร็วๆนี้อย่างแน่นอนนะครับ ครับก็มาอัปเดตข่าวสารที่ดีทาง ไอ ที ในช่วงเย็นในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีในพูดข่าว ไอ ที รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน Xiaomi สิบสองT เป็นสมาร์ทโฟนอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่น่าจับตามองในช่วงนี้และเริ่มมีข้อมูลหลุดออกมาอย่างต่อเนื่องด้วย พอสมควรเลยล่าสุดนะครับแหล่งข่าวหลุดจากประเทศอินเดียเนี่ยได้มีการเปิดเผยสเปคเต็มๆของโทรศัพท์มือถือ Xiaomi สิบสองT ออกมาแล้วนะครับ จากข้อมูลที่หลุดออกมาบ่งบอกว่าสเปคในเบื้องต้น จะมาพร้อมกับหน้าจอ OLED ขนาด หกจุดเจ็ด นิ้ว ความละเอียด หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบคูณสองพันเจ็ดร้อยสิบสอง พิกเซล อัตรา refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบHz พร้อมกับรองรับการแสดงความลึกของสี เอช ดี อาร์ เท็น Plus ภายในขับเคลื่อนด้วยชิปเซ็ต MediaTek Dimensity แปดหนึ่งศูนย์ศูนย์ พร้อมกับหน่วยความจำ RAM แปด กิก และ สิบสอง กิก แบ่งเป็น สอง รุ่น ROM หน่วยความจำ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด และ สองร้อยห้าสิบหก แบ่งเป็น สอง รุ่นเช่นเดียวกัน แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์และรองรับระบบการชาร์จที่เร็ว หกสิบเจ็ด วัตต์ด้วย โดยรันอยู่บนระบบ Android สิบสอง เอ็ม ไอ ยู ไอ สิบสาม นอกจากนี้ยังมีระบบลำโพงเป็นแบบสเตอริโอและมีเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือใต้หน้าจอ สำหรับในเรื่องของกล้องถ่ายภาพนะครับและวิดีโอเนี่ย Xiaomi สิบสองT จะใช้ชุดกล้องหลัง สาม ตัวประกอบไปด้วยเลนส์หลัก หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซล Ultra Wide แปด ล้าน และ Macro สอง กล้องหน้า ยี่สิบ ล้านพิกเซล นอกจากนี้ยังมีข่าวลือเกี่ยวกับ Xiaomi สิบสองT Pro ด้วย คาดการณ์ว่าจะมาพร้อมกับชิปเซ็ต Snapdragon แปด Plus Gen หนึ่ง และมีกล้องด้านหลังความละเอียด สองร้อย ล้านพิกเซล ในส่วนสเปคอื่นๆนั้น ก็จะคล้ายๆกับ Xiaomi สิบสองT ในเบื้องต้นคาดการณ์ว่า Xiaomi สิบสองT และ สิบสองT Pro อาจจะเปิดตัวให้เราได้เห็นกันภายในเดือนสิงหาคมนี้ เพราะนั้นถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมอัปเดตอย่างแน่นอน
Awesome screen. Awesome.
Samsung Galaxy เอ ศูนย์ สี่ เอส เป็นหนึ่งในสมาร์ทโฟนระดับเริ่มต้นนะครับของแบรนด์ที่คาดการณ์ว่าในเร็วๆนี้เนี่ยจะมีการเปิดตัวอย่างแน่นอนด้วย โดยล่าสุดมีสเปคหลุดของโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้ที่ Geekbench ด้วยนะครับ มีการไปทดสอบ แล้วก็โผล่บน support ของ Samsung ในสหราชอาณาจักรด้วย โดยข้อมูลบนเว็บไซต์นะครับระบุว่ามือถือรุ่นนี้รหัสโมเดล เอส เอ็ม เอ ศูนย์ สี่ เจ็ด เอส และ ดี เอส เอ็น ซึ่งเป็นรหัสโมเดลนะครับที่ตรงรุ่นที่โผล่บน Geekbench ด้วย คาดการณ์ว่าจะเป็น Samsung Galaxy เอ ศูนย์ สี่ เอส ที่วางจำหน่ายในสหราชอาณาจักรที่จะมีการเปิดตัวในเร็วๆนี้ และรองรับระบบการใช้งาน สอง ซิมการ์ดด้วย ทั้งนี้นะครับเว็บไซต์ Samsung ยู เค นั้นยังไม่ได้มีรายละเอียดของสเปคของโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้อย่างชัดๆ แต่ข้อมูลในเบื้องต้นที่โผล่บน Geekbench เชื่อว่าจะมาพร้อมกับชิปเซ็ต Exynos แปดห้าศูนย์ บนเทคโนโลยี แปด นาโนเมตร ให้ แรม สาม กิก Android สิบสอง หน้าจอ Infinity V Display กล้องหลัง สาม ตัว และแบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ซึ่งคิดว่ามือถือรุ่นนี้จะมีการเปิดตัวในเร็วๆนี้ และน่าจะมีในเรื่องของสเปคเพิ่มเติมของมือถือรุ่นนี้ออกมาในไม่ช้านี้อย่างแน่นอนนะครับ เดี๋ยวถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมเราจะรีบมาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่ง สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆมากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์เราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็มาอัปเดตข่าวสารกันแบบนี้ได้ใหม่เป็นประจำในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย